สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งที่ว่าไว้ครับว่าสิพาไปเบิ่งไอ้ เถียงนาที่เป็นไม้กระถินเพพาที่ว่า ผมเฮ็ดไว้ครับ โครงมันนี่มีแต่โครงไม้กระถินเพพาล้วนเลยครับพี่น้อง โอ้ทนนะครับพี่น้องเด้อ จะพาไปเบิ่งครับไปจังหวัดแล้ว นี่ก็ เป็นเขตของ เป็นเขตของบ้านใน นาขามครับตัวนี้ บ้านนาขามบ้านทุ่งหลวงนั่นแหละ ครับพี่น้อง ที่เอาไว้ว่าผมจะพาไปเบิ่งที่ว่าไม้กระถินไฟฟ้านี่มันสามารถเฮ็ด ใช้งานได้จริงนะครับพี่น้อง เป็นไม้เนื้ออ่อนก็จริงแต่ว่าละใส่คุณสมบัติมันนี่ ดีเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ครับตามมาเลยครับพี่น้อง ว้าวแม่งไง นี่นายหมองนึงครับนะโอ้หกหลายบ่ได้มาเบิ่งโดน ครับ หกขนาด ลงยูคาทิมไป พี่น้อง หลายคนอาจจะบ่ฮู้ว่าไม้กระถินเพพานี่คุณสมบัติมันนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่เสาไม้สัก ไม้สักผมปลูกด้วยครับตัวนี้ ปลูกตั้งแต่สมัย สมัยอยู่ปวสครับ สวสปีหนึ่ง นี่ครับได้ใช้งานแล้ว งามขนาด เสาไม้สัก นี่ครับเสาไม้สักอันนี้โค้งนี่เป็น โค้งไม้ กระถินเพพาล้วน นะครับมีแต่ไม้กระถินเพพาทั้งนั้นเลยครับ ครับเบิ่งแต่เปลือกมันนี่ครับ ยังบ่นั่นอยู่ อันนี้ก็พ่อบ่าวพ่อบ่าวสมศรีมาเรื่อยให้กับผมเราสอนผมเรื่อยผมเรื่อยนำ ผมเรื่อยนำเราเรื่อยนำ งามแน่บ่งามแน่ล่ะผมเรื่อย นี่เป็นโค้งไม้ ดินไม้พา ล่างก็เป็นต้นไม้ ปลูกคือกันครับพี่น้องมักปลูกคือกัน แต่ปลูกกล้วยบ่ยังดอกมันแห้งแล้งปีนี้ สู่สวนอยู่พุ่นบ่ได้ปลูกกล้วยงาม ดินบ่คือกันพี่น้อง ดินตัวนี้มันเป็นดินบ่เก็บน้ำบ่ลุ่มน้ำครับผมปล่อยมันเป็นป่ากฐินไม้พาอะไรหมดนี้ไม่มีประโยชน์เบิดแล้วครับพี่น้องเนาะเพราะมันมีไม้อันนั้นเนาะครับพี่น้องใช้ประโยชน์ได้เบิดนี่ครับนี่กำลังกำลังอีกนี่ได้บ่ถึงปีนะครับปีบ่ถึงปีนะครับนี่ไม่บ่ถึงปีมันใหญ่ปะใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะไม่บ่ถึงปีเอ้ยไม่ปีละประมาณปีปีปีกว่าปีกว่าปีกว่าครับไม่หลายอยู่พี่น้องปล่อยเป็นป่าเลยครับบ่ตัดเลยตัวนี้เดี๋ยวนี้ได้ใช้ประโยชน์ที่หลังอยู่ครับบ่เกินสี่ห้าห้าหกปีนี่ก็ได้ใช้แล้วนี่ครับประโยชน์นี่คือไม้ปีกว่ามันขนาดใหญ่ส่ำนี้ครับไม้ปีกว่าครับมาเบิ่งลางต้นก็ใหญ่เด้ไม้ปีปีกว่ากับสองปีนี่ครับถือว่าใหญ่ไวอยู่กฐินไม้พานี่ไม้อย่างที่ใหญ่ไวครับนี่ครับอันนี้ไม้น่าจะสองปีอยู่ดอกตัวนี้เพราะผมเหลือเฮ็ดเตาถ่านนี่กี้มันเตาถ่านพังนี่นะปลัดเบิ้ลมาเฮ็ดให้เฮ็ดมาเป็นร้อยเตาแล้วว่าซั่นพังเบิดทุกเตา <laughs> ถามว่าเฮ็ดมาจากเตาแล้วลูกพี่เป็นร้อยกว่าเตาแล้วพังเบิดทุกเตาตอนนี้เราก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้องสมัยมาอยู่นาพี่พังนี่ละเตานี้ก็เลยนี่ครับปลาอยู่ดินไปพาบ่ได้เบิ่งนาโดนก็ให้เพิ่นเซาเฮ็ดนาปังครับพี่น้องก็บ่ค่าเล่นสล็อตเล่นการพนันนี่ผมว่าผมไปฮอดดาวอังคารแล้วมั้งไปนี่มันไปติดอบายมุขแล้วพี่น้องเอ้ยครับไมกี้ประวัติคือเอาเงินวันนี้ผมบ่มีหยังปิดบังครับผมว่าผมก็บ่อายนะผมกล้าเว้าความชั่วเจ้าของได้คนเฮากล้าเฮ็ดผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับพี่น้องเนี่ยครับผมเอาเงินธกสมาห้าแสนมาที่กี้มาลงทุนเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงควายอยู่นี่นะครับอยู่นาพี่แม่เราให้นาตัวนี้เป็นแม่เราให้ครับแม่เราก็แบ่งให้ทุกคนแหละคน ของเอื้อยก็ได้แต่ว่าของที่อยู่บ้านที่ผมถ่ายที่ผมเฮ็ดอยู่หั่นเป็นที่ของแม่ ทีนี้เราก็ให้นี่มันก็ยี่สิบเอ็ดไร่อะ ยี่สิบเอ็ดไร่ ปีหน้าปีหน้าฟ้าไหมพุ่นละผมยังเฮ็ดฝุ่นแล้วผมนี่ ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ให้ลูกให้หลานแล้วก็ผมก็สิมาอยู่พี่ละ นี่ครับแม่นเบิดอะผมไปยี่สิบเอ็ดไร่ จุดฮอดพุ่นละครับสุดฮอดป่ายางพุ่นละ นี่เพิ่นก็มาเซาเฮ็ดนาโอ้งามนะครับพี่น้อง เขา พ่อหีบเรามาเซาเฮ็ดนาฟัง ปีนี้โอ้ได้เข้าพ่อหีบปีนี้ ปีนี้แน่นอนอยู่แล้วปีนี้ ก็ไม้หลายอยู่เห็นว่าเป็นคนตัดไม้ทำลายป่าผมก็มักปลูกคือกันพี่น้อง ผมนี่ชีวิตจิตใจผมผมว่าผมมักปลูกคือกันชีวิต มันคือเป็นบ้ามาปลูกยามมื้อคืนคืนมื้อนี้ผม ตีหนึ่งตีสองนี่ผมก็ปกจกฟาดมันเลยนำมันก็ ช่วงมันจะเช้ากลับมานั้นใหม่ๆช่วง อันนี้ ครับ ผมก็ยืมเงินมาห้าแสนมา เลี้ยงควายกินเนาะครับเนาะมาเลี้ยงอยู่นี่ ก็ย้อนการพนันล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าเว้าหลายผมก็บ่ได้แต่ผมก็บ่ได้อิหยังดอกคนความผิดพลาดแล้วล่ะต้องยอมรับผิด ครับผิดคือผิด ถูกคือถูกครับ ผมก็มาลบ น้ำนี่แหละแล้วก็ เล่นการพนันนี่แหละก็มันจะหลุบ นี่ครับแต่หมู่แนะนำว่า ให้ปลูกหญ้าปลูกหญ้าขายนะเพื่อนพี่บ้างที่ ที่ที่พื้นที่มันหลายนะครับพื้นที่มันว่างปลูกหญ้าไว้ ขายเป็นล็อกเป็นล็อกนี่นะครับผมคือ แต่ว่าแต่ยังเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ดอกช่วงนี้มันหลายอย่างโพด ปลูกหญ้าไว้แล้วถ้ายังไม่เกี่ยวผมก็จะขายถูกๆไม่เกี่ยวเอาเอามาตัดเอา ให้พวกเลี้ยงให้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ พื้นที่มันก็หลายเติบ เนี่ยถ้าไฟมาผมก็มาอยู่พี่ละ ในความคิดผม ที่มันก็ ก็ติดแรงน้ำนี่ครับพี่น้อง ขอทายอยู่เด้หม้องนี้ คือว่าดินมันก็เป็นดินที่ว่าบ่เก็บน้ำดินมัน ผมเอา น้ำไอ้มาเจาะบาดาลสามเทื่อบ่ด้วยน้ำ เพราะว่าลงไปข้างล่างน้ำมันแบบว่าคล้ายๆน้ำบ่มันลึกนะครับมันน้ำบาดาลอยู่ลึก โอ้หกหก จะได้หาต้นไม้มาปลูก ครับ นี่ก็กฐินเพพาปล่อยมันขึ้นเป็นป่าแล้วล่ะครับพี่น้อง มันขึ้นเป็นป่ากฐินเพพาไปเลย เดี๋ยวมาตัดหญ้ามันกับปลัดเบิ้ลว่างๆพู้นล่ะ งานหลายช่วงนี้ นี่ครับ พ่อแม่เพิ่นก็แต่งให้เบิดผมก็ช่วยเองผมยอมรับอยู่ของนี้ล่ะ แต่บ่เป็นหยังคนเราบ่สายดอก นี่ครับ ป่ากฐิน โอ้กฐินเพกฐินไม่หาหลายเป็นพันสองพันต้นพู้นล่ะนี่ สองพันสามพันต้นพู้นล่ะ แต่ใหญ่พู้นล่ะจั่งสิใช้ประโยชน์ได้ ครับ ก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณครับ